ขอชี้แจงสักนิดนึงนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูนะครับ แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอความกรุณาช่วยกดไลค์กดติดตามให้ผมสักนิดนึงนะครับ จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลย แล้วก็ใครที่ดูผมแล้วรู้สึกขัดใจเนี่ย ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้เล่นเก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ต้องบอกว่าอยากให้ทุกคนเนี่ยดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับ อย่าไปซีเรียสกับมัน อย่าด่าผมเลยนะครับ ก็ถ้าใครเข้าใจแล้วก็ ไปดูในตัวเกมกันเลย
อีกแค่หกวันก็จะทำการ re-rank แล้วมันเป็นอะไรที่ไวมากเลยอะ อยากขึ้นแดงให้ทันก่อนที่มันจะครบหกวัน อย่างน้อยเป้าหมายวันนี้ต้องแพทแล้ว อ่าโอเคในสุดเราก็จะได้เจอคนสักทีหลังจากรอบที่แล้วที่เจอแต่บอท รอบนี้เราคนจริงไม่มีบอทละ เออ rank Master ด้วย อย่างเฟี้ยวเลย จริงจังเอาไป สายชาร์จกิจอะตัวเนี้ยเอา
เมื่อกี้หนูฟุกยิงหัวแม่เลย
โอเค เหมือนว่าฝั่งนั้นจะมีคนออกคนหนึ่ง เรียบร้อยครับ ทำไมถึงโดนอ่ะอ้าวชินจังแตกเหรอ มีคนแตก ใครอะพี่เดียวแตกชินจัง โอเค ชินจังไม่ได้เสียบไฟเปล่า อันนั้นมันไม่ได้เสียบไฟเอาอันอื่นดินู่นสายตัวนี้ก็ได้ เอามัวแต่มองชิปหายแล้วครับ เปล่าโยนนะ เปล่าโยนนะ
รีสหัสกับโลกธาตุรวมกัน
เอาแล้วเหลือใครอะ
ไม่มีสิ่งใดที่ตัดไม่ได้
เหลือเพื่อนเรากับ เฮ้ยเป็นไงล่ะเพลงดาบชนกับเพลงดาบโซโลอุ้ยทำไมดาบเพื่อนมันเขียวอย่างนั้นอ่ะ เหมือนดาบโซโลเลยเขียวๆเรืองแสงได้ ที่จังมีป่ะดาบโซโลอ่ะเฟี้ยว
พวกอันนี้แบบหนีอ่ะ เพราะฉะนั้นคือนักกิจต้องแบบซื้อด้วยถ้าไม่ซื้อมันก็ไม่ได้ มันต้องซื้อจริงๆ เพราะว่ารู้สึกเพราะว่าถ้าสมมติเราซื้อมา มันจะรู้สึกว่าแบบ
ฮะ
อบใจมาก
แล้วทำไมไม่ตายสักทีอ่ะชุบเพื่อนบ้าอะไรแป๊บเดียวได้มาน่ะ ใช้ตัวละครอะไรชุบเพื่อนแป๊บเดียวได้ ไม่ไหวแล้วครับ ผมยิงพี่แกล้มไปก็เท่านั้นน่ะ พี่แกก็กลับมาฟื้นตัวใหม่อยู่ดี เหมือนแทบยิงไปแทบไม่มีประโยชน์เลย อุ้ย เออ เป็นไงล่ะ หัวนัดเดียวของแท้ อุ้ย โดนหัวขนาดนี้ทำไมไม่ตาย อุ้ย พี่แกแค้นอะไรผมขนาดนั้นวะน่ะ ยิงทับหมวกหิวเลย เอ้ยหมวกหิวหมวกหายเลย เฮ้ย
มันเน็ตหลุด
เออ ศัตรูเน็ตหลุดใหญ่เลยอะ ทำไมเป็นงั้นอะ เหมือนตาที่สิบเอ็ดนี้เราจะง่ายเกินไปว่าศัตรูเน็ตหลุดเยอะมาก
พี่ตีมันสองลูก
เอาละ เฮ้ย ศัตรูเหมือนจะมีคนนึงตึงนะเนี่ย
แป๊บนึง
มันยังไงกันแน่วะ ศัตรูคนนั้นอะ อยู่ไหนวะเนี่ย อยู่ข้างบนเหรอ
อยู่บนอยู่บน
หาไม่เจอเลยอะ
เฮ้ยงั้นเราก็รอว่าวงวงมันจะไปทางไหนเราก็
เอาแล้วออกว่าวงทำไมอะ หมายถึงเมื่อกี้เราออกนอกวงทำไมอะ เอาเกือบตายเองนะ ออกนอกวงเฉย งงไม่เข้าใจออกเพื่อ เหมือนมีคนอยู่บนหัวเรานะ
ใช่
รอมันโดดลงมาเพื่อแอมเรานะจัง
เออไม่มันกำลังจะโดด ไม่ไม่มันใกล้จะโดดแล้วล่ะ
ไป
ดู
เรียบร้อยครับ สามศูนย์
เฮ้ยแรงไดมอนด์แล้วนะ
จัดไป จะแดงแล้วเนี่ย
ไดมอนด์หนึ่ง
จะแดงแล้ว จะแดงแล้ว รีบเล่นรีบแดงครับ
โดน
ไอ้นี่แม่งตึงจังวะ เป็นลิงแล้วไงอ่ะก็กายร่างเหรอ ฝั่งนั้นก็กายร่างเหรอ ฝั่งเราก็กายร่างได้เหมือนกัน เสร็จไปอีกหนึ่ง คนนึงไปไหน
เฮ้ย อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยมันมีกระลุก ไอ้นี่
เรียบร้อยครับ ชนะ จบไปตาที่สิบเอ็ด ว้าว ชนกับมาสเตอร์ แต่ว่าพี่แกนเน็ตหลุดไงประเด็นอะ มันเลยง่าย แตงโกสี่เป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนนี้ ฮะ สองดวงเลยเหรอ ได้ดาวเพิ่มสองดวง เดี๋ยวนะ เป็นไปได้ไงอ่ะ บอท แล้วมัน มันดึง rank silver ให้ผมได้ยังไงในเมื่อผมอยู่ rank gold สี่กำลังจะขึ้น rank plat แล้ว แต่เจอบอท โอเคเลยอ่ะ อย่ามา ไป ดีนะครับ เราจะได้ขึ้นแดงได้แบบง่ายๆ ก่อนทำการ re-rank เฮ้ย อือหือ อือหือ อืม อ๋อ ไม่นะ อุ้ย โอเค จบไป อยากให้ผมขึ้นแรงแหละ เรียบร้อย โอ้ ว้าว ชนะสิมันเป็นบอทอ่ะ easy เนี่ยแหละ ช่วงนี้ถ้าเป็นบอทเงี้ยดีเลย เราจะได้ทำภารกิจเพื่อรับฉายา ยิงสองร้อยหัว เพื่อเป็นนักแม่นหัว ตอนนี้เป็นคนแล้วนะครับ รอบนี้ไม่ใช่บอทแล้วนะฝั่งผม ฝั่งนู้นก็ไม่ใช่บอทแล้ว เป็นคนแล้วเหมือนกันครับ ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงตาที่สิบสามแล้ว เราก็ได้เจอคนสมใจแล้วครับ อยากได้ก็จัดให้ เกมจัดให้เลย อันนี้คนจริงละ แต่ก็อยู่ในระดับแรงโก น่าจะไม่ตึงมากใช่ไหม อย่างที่บอกถ้าเราเจอบอทเนี่ยเราจะใช้ทางด้านของ เอ็ม ห้าร้อย แต่เจอคนเนี่ยไม่ใช้นะครับ เพราะว่าผมกลัวยิงไม่โดนนั่นเอง อุ๊ย ศัตรูยิงเข้าหัวเหมือนกัน ก๊อกสิบแปด เอ้า เบบี คุณออกทำไม ทีเดียว ยังไง โอ้ย ขอชุบเพื่อนเหรอ เอายิงเร็ว โอเค เรียบร้อย อืม โดนต่อไปดิ คือเราไม่ต้องยิงให้ตายก็ได้นะครับ ขอแค่ว่าเราต่อให้เจ็บก็พอ เพราะว่าในโหมด สี่ วี สี่ เลือดมันมีอย่างจำกัดนะ ถ้าเราไม่ได้เอาตัวละครรีออนมาเนี่ย แค่ต่อก็พอนะ ไม่ต้องเอาให้ถึงขั้นปางตายหรอก ต่อไปเรื่อย เดี๋ยวเลือดก็ เดี๋ยวเลือดไม่พอปั๊มก็เนี่ยแหละ พี่แกก็เลิกเอง เรียบร้อยหมด ทำไมตี้เราถึงออก มีคนขึ้นไปอยู่บนหลังคาครับ โอเค ขึ้นไปทำไมบนหลังคากัน ปั๊บปั๊บ ไหนอะ ตรงผมมีคนแต่ว่าไหน เอา โดนแล้ว อย่าบอกว่า โอเค ชนะไอ้ยา ชนะทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ หลังจากนี้ไปเราจะเริ่มเจอคนอย่างเดียวแล้วนะครับ นายพร้อมเราพร้อม พวกเราทำได้ อืมมีคนได้ยินเสียงเท้านายแล้วพวก เขาน่าจะรู้แหละว่านายมา แม่ฝั่งนั้นแอบย่องนะครับ อืมร่วงไปดิ แหมฝั่งนั้นแอบย่องนะครับ เฮ้ย ตาย โอเค ดาวแล้ว อีกคนนึงอ่ะ โอ้ยอีกคนนึงอยู่ข้างบนนะครับ ยิงไม่ถึงอ่ะ เดี๋ยวนะ โอเค จบ ยิงไม่ได้กำลังจะมาเปลี่ยนเป็นก๊อกสิบแปดแต่ไม่ทันละ อืม เข้าหัวไป ดอกสุดท้าย โอ้ย แล้วผมยิง ยิงเข้าหัวแล้วก็ไปกดอะไรก็ไม่รู้ อย่างชอบเลย ไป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  อ้าว พอเริ่มตาใหม่เกาะเวลสี่เรามันไม่ได้แตกอ่ะ มันก็ถูกกลับมาเป็น เวลสามเหมือนเดิม สรุปที่อัพไปก็ไม่มีประโยชน์อะสิ ใช้ได้แค่รอบเดียวตาเดียวอย่างเงี้ยเหรอ นึกว่าจะใช้ได้หลายๆครั้ง สรุปใช้ได้ครั้งเดียวเลย อุ๊ย ใจหายแวบเลยผม อืม <laughs> ยิงแบบนิ่งๆเลย จบ เจอแต่คนละ ตอนนี้เราอยู่กันในตาที่สิบห้า แล้วนะจ๊ะ ผมขอเช็คก่อนฝั่งตรงข้ามเป็นคนเป๊ะๆ ออกเกมด้วยนะ กำลังรอผู้เล่นอื่น ถ้าไม่กลับเข้ามาก็หาห้องใหม่ <laughs> หาห้องใหม่เหรอ อ๋อ ตกใจ นึกว่าต้องหาห้องใหม่ ทันทันทันยังทันอยู่ ยิงเข้าหัวก็จริงอะแต่ว่า สู้ไม่ไหวครับ ไม่ไหวแล้วเคียวฟาดเลยไหม โอเค ไหนอะอีกคนนึงอะ เรียบร้อย อ๋อ ได้มาสามคิวแม่ลุงเงี้ยวเคียวฟาดก็ดีแล้วอยู่ใกล้ขนาดนี้ เรียบร้อย เข้าหัวไป ผมยังไงรู้สึกไงไม่รู้อะ เหมือนได้ยินเสียงเท้าคนปะ เฮ้ย ไม่ได้มีแค่นี้นี่ โอเค เฮ้ยผมว่าบอท บอทแล้วตอนเนี้ย ผมว่าใช่แล้วฝั่งศัตรูเป็นบอทละคือคนอะไรจะเดินมาชุบกันแบบอยู่ๆเดินมาชุบเลย ในสุดเราก็ รับรู้ได้ว่าบอทยังไม่หมดไปจากเรา เนี่ย โอ้ บอทแล้วแหละ คนจริงนี่คือถ้าผมยืนอย่างนี้เนี่ย เนี่ยบอทแล้วแหละ <laughs> แค่ท่าเดินนายพวกนายก็แปลกๆแล้วครับ บอทแล้ว เฮ้ยอันนี้ไม่บอทแล้วอันนี้ไม่บอทอันนี้ไม่บอทอุ้ยอันนี้ไม่บอทอันนี้ไม่บอทอุ้ยอุ้ย เกือบเกือบเกือบ สะดุ้งเลย แหมบอทหมด เกือบแตกเออบอทหมด จบไปแล้วครับตาที่สิบห้า ตอนนี้อยู่ในตาที่สิบหกกันแล้วนะจ๊ะ เรายังโชคดีที่ชนะต่อเนื่องมาเรื่อยๆยังไม่แพ้เลยนะครับ เรียบร้อย คาปิบาร่า บ้านหลังนั้นครับ ไม่ยอมไม่ยอมง่ายๆจริงด้วยนะเรา
In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เรียบร้อย ไม่ลงจากบ้านก็โดนไปนี่เจ็ดสิบหก โคตรแรงระเบิดน้ำแข็ง อุ้ยดอกละร้อยเลยเหรอ เมื่อกี้ผมยิงศัตรูไปดอกละร้อยเลยนะครับ เรียบร้อย โอเคโอ้ชนะศัตรูดันเดินออกมาด้านหน้าพอดีเป๊ะ เรียบร้อยครับตาที่สิบหกแล้วผ่าน โอเคครับเดี๋ยวเราซื้อก๊อกสิบแปดไปเลยครับเพราะว่าเจอคนนะแน่นอนผมไม่สามารถเอา เอ็ม ห้าร้อย ยิงหัวได้แน่ๆผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น ถ้าก๊อกสิบแปดมีลุ้นครับแต่ถ้า เอ็ม ห้าร้อย นี่คือตัดขาดเลยทิ้ง อุ้ย โอเค อุ้ย อ้าวเพื่อนยิงไปแล้วอะเหลือคนเดียวแล้วครับ เหมือนว่าคนสุดท้ายจะอยู่ข้างๆนี้นะ ไปไหนแล้ว เนี่ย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  เรียบร้อยครับ ไม่มีใครวิ่งมานะ เฮ้ย ลงไปแล้วหนึ่ง อีกคนนึงอยู่ไหน ผมเห็นมีคนยิงอยู่แถวเนี้ย เรียบร้อย เรียบร้อย หมด แปลกๆศัตรูไปไหนเอ่ย เอาเก่งไปแกล้งเพื่อนเฉยเลยผม ตอนแรกว่าจะช่วยเพื่อนนะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยก่อนไปช่วยก่อน ขอโทษ เพื่อนด่าไหมอะ ต้องด่าแล้วป่ะงานเนี้ยด่าปะเนี่ย sorry sorry อ่ะ ขอโทษ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Free Fire ในตาที่สิบแปด เกือบไม่ได้ซื้อปืน เกือบไปแล้ว เฮ้ย no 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 เลย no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  เลย โอ้ ไม่ได้ยิงใครเลย <laughs> วิ่งหนี มันเจ็บอะประเด็นคือพี่แกจะเอาดาบฟันอะผมเลยต้องเป็นต้องหนีก่อน นั่นศัตรูมาจริงๆด้วย คนนี้แหละที่เมื่อกี้พี่แกยิงผมไปตอนแรกอะ แล้วตอนแรกยิงผมไปซะเยอะด้วยไง เออ สวย คนสุดท้าย อย่าเพิ่งฆ่า อย่าเพิ่งฆ่า ขอใช้ airdrop ก่อน โอ้โห เพื่อนกำลังใช้ airdrop ไม่นะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เก็บไว้ชาร์จตาหน้า นี่มันตัวตึงนี่หว่าคนเนี้ย เรียบร้อยครับ แป๊บนึงเพื่อน ไม่ไหวแล้วครับ งานนี้ อย่าบอกนะว่าเหลือตัวตึงพี่แก เรียบร้อยครับ ผมกดหมดแม็กอะหกเม็ดกดหมดเกลี้ยง ตอนนี้เราเข้าสู่ตาที่สิบเก้ากันแล้วนะครับ ไปเลย let's go let's go เพื่อนเราน่าจะวิ่งเข้าไปบวกซัดกับศัตรูตรงๆแล้วแหละงานนี้ หวดรัดฟัดเหวี่ยงกับศัตรูปะ จัดเลยเพื่อน โอเค ผมรอด เฮ้ย เรียบร้อยครับ จบ โอเค ตาที่สิบเก้าของเราจบไปเป็นที่เรียบร้อย Let's go ไปกันเลย
เป็นเล่นไหม
เอาเพื่อนเข้าก่อนเลย อะไร เพื่อนเข้าก่อนแล้วทำไมผมโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ละ หัวก็วัดด้วยนะเมื่อกี้หัวก็โดน คืออะไรคือพี่หัวก็โดนแต่พี่แกไม่ไม่น็อกเอ้ยไม่อย่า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 เพื่อนอย่าลงมา โอเค อุ้ยเสียดายมากแค่ตัวเดียวเอง แต่ผมยิงคนนี้เข้าหัวตัวก็อัด ปรากฏว่าไม่ตาย เอ้ย โอเค โอเค ล่วงสอง สยองขวัญเลยจังหวะนี้ โอ้ย โอ้ไม่นะ เอ้า ฆ่าเขา โอเคครับ เพื่อนเรา บุกเข้าไปแล้ว ผมก็มาแล้ว มาช่วยแล้ว นี่ไง เรียบร้อย เสร็จโจร เรียบร้อยครับ ตาที่ยี่สิบเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อย และ เราก็ไม่ได้ เอ็ม วี พี เพราะว่าไม่ค่อยได้ยิงใครเลย ตอนนี้เราอยู่ที่แรงค์แพลตินัมสามนะครับ จบไปในตาที่ยี่สิบ เราได้แรงค์แพลตินัมสามนะ ชนะต่อเนื่องมา ยี่สิบเอ็ด ตา ถือว่าเป็นอะไรที่ดวงดีสุดๆ ได้เจอทีมที่ดีนะครับ แต่ก็มีตาแรกนะ ใจหวิวอยู่เหมือนกัน คิดว่าจะแพ้ แต่ก็ ไม่แพ้นะครับ ในตาที่สิบเอ็ด อืม เป้าหมายของเราคือขึ้นแดงให้ได้ก่อนครบหนึ่งร้อยตานะครับ ไม่รู้ว่าจะทันไหม แต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้ทันนะขอให้ทันเถอะนะครับ ตอนนี้อยู่แพลตินัมสามก็ใครที่ดูอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บาย จบ ปู้ ปิ้ว